มาดูกันที่ประเด็นใหญ่นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็น ประเด็นข่าวที่ ประชาชนทั่วทั้งประเทศก็ให้ความสนใจ
อือฮึ
และก็เฝ้าจับตามองความเป็นไปของเรื่องราวตรงนี้ กรณีสำนักงานประกันสังคม กับการลงทุนที่มันมีเครื่องหมาย question mark
ครับ
ตัวเบิ่มเทิมติด
อือฮึ
ห้อยแขวนเอาไว้อยู่นั้น เนื่องจาก ประกันสังคมเองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นที่พึ่งพา ในยามยากนะ
อา
ของบรรดาผู้ประกันตนทั้งหลายซึ่งนั่นก็หมายรวมถึงเราสองคนด้วย
ใช่
มีการนำส่งเงินเข้าประกันสังคมในทุกๆเดือน เอ่อ ประหนึ่งฝากไว้เผื่อจำเป็นจะต้องใช้
ครับ
นะมีความ
อือฮึ
ทุกข์ร้อน
อือฮึ
เอ่อได้ยาก เอ่อเจ็บไข้ได้ป่วย
ฮะ
ก็ต้องพึ่งประกันสังคม
อาใช่
ประกันสังคมเอาเงินที่เรานำส่งก็ไปบริหารจัดการเพื่อให้มันงอกเงยมีมูลค่าเพิ่ม ไว้ใช้สำหรับรองรับ การ ชดเชยเยียวยาให้กับผู้ประกันตน
ครับ
ในยามเจ็บไข้ได้ป่วยหรือในยามเกษียณจากการทำงาน
อือฮึ
แต่ก็อย่างที่บอกว่าการลงทุนของประกันสังคมมาวันนี้ จากที่เคยถูก question อยู่แล้วนะ
อือฮึ
มันก็กลายเป็นว่าถูก question หนักขึ้นกว่าเดิม
อาใช่
จากกรณีที่มีการไปสืบสาวราวเรื่อง ในประเด็นการลงทุนโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่ชื่อว่า Skyy9
อา
Skyy9 เนี่ยเป็นอาคารสำนักงาน
ใช่
บริเวณถนนดินแดงใช่ไหม
อาใช่แถวดินแดง
พิกัดเนี่ยกลมๆก็คืออยู่ด้านหลัง
อือฮึ เอ่อ
โครงการฟอร์จูน
อาใช่โครงการฟอร์จูน
เยาฮันเดิม
อาเยาฮันเดิมนะตรงหลังตรงนั้น
ถูกไหมฮะซึ่งจะว่าไปแล้วตรงนั้นเรียกว่าพระรามเก้าก็ไม่ถูกต้องนัก
ครับ อืมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ถือว่าเป็นพระรามเก้าถือว่าเป็นดินแดงมากกว่า
คือมันไม่ใช่ทำเลทอง
ไม่ใช่ทำเลทอง
ไม่ใช่ทำเลทองเป็นลักษณะที่เป็น
อา
Central Business District หรือว่าศูนย์กลางย่านธุรกิจ
อืม อาใช่
แต่ถ้าข้ามแยกรัชดาไปเมื่อไหร่
อา
อ่าตรงนั้นมันจะเริ่มเป็นทำเลทอง
อาใช่ครับ
นะฮะแต่บริเวณที่ตั้งของสกายไนน์
อือฮึ อือฮึ
ไม่ใช่ทำเลทอง
ไม่ใช่ทำเลทองนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ
เอาโครงสร้างการทำธุรกรรมคร่าวๆก่อนนะ
ครับ
สำหรับการที่ประกันสังคมไปลงทุนในอาคารสำนักงานที่ชื่อว่า Skyy9 เนี่ย
ครับ
มันก็ไม่ใช่ว่าลงทุนโดยตรง
อือฮึ
แต่มันมีการจัดตั้งกอง trust เพื่อกิจการ เงินร่วมทุนที่ชื่อว่า Prime Asset ขึ้นมา
ครับ
เป็นกอง trust ลักษณะพิเศษ
อือฮึ
นะฮะที่เปิดทางให้ประกันสังคมเนี่ยเข้าไปลงทุนในตัวอสังหาริมทรัพย์ได้
ครับ
เพราะประกันสังคมเนี่ยโดยเงื่อนไขเขาไม่สามารถไปลงในอสังหาริมทรัพย์ได้โดยตรง
อาใช่ลงตรงไม่ได้
ถูกไหม
ครับ
จึงมีการจัดตั้งกอง trust นี้ขึ้นมา
อือฮึ
ซึ่ง ประกันสังคมถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์
อาใช่
ถือหน่วยลงทุนขออภัยนะ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ใน layer ถัดมากอง trust กองนี้ที่ชื่อว่า Prime Asset
ครับ
ก็เข้าไปลงทุนในนิติบุคคล
อือฮึ
ที่ชื่อว่า Prime เซเว่น
อ่าใช่
ในสัดส่วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม
ใช่
Prime เซเว่น เนี่ย
ครับ
ก็เป็นเจ้าของอีกนิติบุคคลหนึ่ง
อือฮึ
ที่ชื่อว่า Prime ไนน์ Real Estate
อือฮึ
ในสัดส่วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน
ครับ
แล้วก็มาถึง layer สุดท้ายถึงจะเป็นชั้นของ
ครับ
Asset ตัวนี้ที่ชื่อว่าอาคารสำนักงาน
อืม
Skyy ไนน์
อ่าใช่
ก็คือ Prime ไนน์ Real Estate ก็เป็นเจ้าของตึก Skyy ไนน์
อ่าใช่
ที่มีการประเมินมูลค่ากันไว้ หกพันเก้าร้อย ล้านบาท
อ่าใช่นะฮะ
นี่มันกี่ layer เนี่ยจากสปส.ไปถึงกอง
ครับ
Trust นั่น layer ที่หนึ่ง
อ่าฮะ ครับ
กอง Trust ไป Prime เซเว่น นั่น layer ที่สอง
อืม
Prime เซเว่น ไป Prime ไนน์
อืม
นั่น layer ที่สาม
ใช่
กว่าจะไปถึง Skyy ไนน์
อ่าฮะ
สี่ layer
สี่ layer
เขาเรียกว่าธุรกรรมอะไรนะ
ธุรกรรมขนมชั้น
ขนมชั้นที่มันมีอยู่สี่ layer
สี่ layer นะครับอืม
เอาล่ะ
ครับ
ตรงเนี้ยมันถือเป็นการจัด structure โดยวิสัยปกติทั่วไปหรือไม่อย่างไร
อือหือ
อันนี้ก็ไม่ทราบ
ครับ
ท่านผู้ชมแสดงความเห็นได้
อืม
ผู้เชี่ยวชาญในการทำ structure อาจจะเป็นนักกฎหมาย
ฮะ
หรืออาจจะนักการเงิน
เออ
ก็ช่วยเราไขข้อสงสัยตรงนี้ด้วยก็ดี
อือหือ
ว่ามันเป็นวิสัยโดยปกติหรือไม่
อ่า
ที่ต้องวาง structure ที่มันมีถึงสี่ layer
เออสี่ชั้นแบบนี้และที่สำคัญคือถ้าว่าไปแล้วเนี่ยถ้าจะลงทุนทำไมไม่ไปลงทุนที่ Skyy ไนน์ไปเลยหรืออ่ะถ้าจะชั้นหนึ่งก็พามนายก็ได้เพื่อลงทุนในพามนายเลยทำไมต้องมี
อืม
layer ตัวพามเซเว่นเนี่ยเข้ามาคั่นด้วย
แต่อย่างที่บอกไงว่า
อืม
ประกันสังคมจะไปลงทุนที่อสังหาริมทรัพย์โดยตรงเลยไม่ได้
อืมอ่า
ฉะนั้นเอาล่ะอาจจะจัดตั้งกอง
ครับ
trust นี้ขึ้นมา
ครับ
ที่ชื่อว่า Prime Asset ใช่ไหม
อือฮึใช่ครับ
ถ้าตามประกาศของสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลตเนี่ย
ฮะ
เขาเรียกว่าเป็น trust เพื่อกิจการเงินร่วมลงทุน
ครับ
นะซึ่งตรงนี้มันยังอยู่ในวิสัยที่ประกันสังคมเขาก็สามารถจัดตั้งได้ตามอำนาจหน้าที่ของเขานะฮะแต่คำถามคือแล้วทำไมไม่เอากอง
อืม
trust ไปซื้อ asset
อือฮึ
ตัว Skyy ไนน์มาเลยล่ะ
เออนั่นน่ะสิ
ทำไมจะต้องไปผ่านชั้นของ Prime เซเว่น
ครับ
ทำไมต้องไปผ่านชั้นของ Prime ไนน์
อืม
ก่อนจะไปถึง Skyy ไนน์
เออใช่
เหตุเพราะถ้าไปสำรวจดูนะ
อือฮึ
ปรากฏว่า Prime เซเว่น มีหนี้สินติดพัน
ครับ
เช่นเดียวกับ Prime ไนน์ Real Estate ก็มีหนี้สินติดพัน
ครับ
แล้วเข้าไปถือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้
อือฮึ
นั่นเท่ากับว่า Trust ก็ต้องไปรวบหนี้
อือฮึ
ขึ้นมาไว้ด้วย
อาใช่
และหนี้ที่ Trust ไปรวบมา
ครับ
มันก็ต้องถูกส่งไปถึงประกันสังคม
อืม
ก็เลยกลับมาที่คำถามว่า
อือฮึ
ถ้าอยากจะลงทุนอสังหาก็แค่ตั้งกอง
ครับ
Trust แล้วเอา Trust ไปซื้ออสังหาเลยไหม
อืม เออนั่นน่ะสิก็จบไปเลยนะ เออ
ไปดูตัวเลขทางการเงินสักนิดหนึ่งเป็นอย่างไร
ครับถ้าไปดูของ Prime เซเว่นนะครับเบื้องต้นก่อนฮะมีสินทรัพย์รวม หกพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทมีหนี้สินนะครับ สองพัน ล้านบาท รายได้รวมๆนะครับของ ตัวของ Prime เซเว่นนะครับอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดแปดสี่ ล้านบาท กำไรสุทธิณปี หกหก นะฮะ แปดแสน บาทครับคุณวะฮะ แปดแสน บาทนะอันนี้ตัวของ ตัวของ Prime เซเว่นนะครับ ถ้าไปดูของ Prime ไนน์ Real Estate นะฮะซึ่งเป็นเจ้าของสินทรัพย์คือตึกสกายตัว Skyy9 ตัวนี้นะครับมีสินทรัพย์รวม สามพันหกร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทหนี้สิน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง ล้านบาทมีรายได้รวมนะครับ สิบสองจุดเก้าหนึ่ง ล้านบาทและก็มีผลขาดทุนสุทธิ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท นะครับเอาเบื้องต้นก่อน Prime เซเว่น หนี้ สองพัน ล้าน ปีปีเอ่อปีที่แล้วมีกำไรหลักแสนฮะแปดแสนนะครับ
อืม
แปดแสน บาทเท่านั้นเองนะฮะ Prime ไนน์ Real Estate หนี้ติดพันอยู่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง ล้านบาท มีผลขาดทุนสุทธิ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท
อืม
นะฮะ
ในส่วนของอาคาร Skyy9 นั้นเนี่ยมีการประเมินมูลค่านะ โดยผู้ประเมินราคาอิสระจำนวนสองรายด้วยกัน
ครับ
ก็เป็นผู้ประเมินที่ได้รับการรับรองจากสำนักงานกลต หนึ่งเนี่ยคือบริษัท ซี พี เอ็ม Capital จำกัด ซึ่งหากว่าประเมินด้วยวิธีรายได้ก็คือ Income Approach มูลค่าของตึกนี้จะอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ด ล้านบาท
ครับ
และถ้าไปดูวิธีต้นทุนก็คือ Cost Approach มูลค่าอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อยแปด ล้านบาทโดยประมาณ ขณะที่ผู้ประเมินอีกหนึ่งรายนั่นคือ เอ็ดมันไต แอนด์ Company ประเมินด้วยวิธี Income Approach อยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ ล้านบาท และวิธีต้นทุน แปดพันสองร้อยเจ็ด ล้านบาท
อืม
ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สอดคล้องนะ
ครับ
กับมูลค่าลงทุน
<laughs>
กับเงินทุนที่ประกันสังคมใช้ในการเข้าไปถือครอง
ครับ อือฮึ
อาคาร Skyy9
อ่า
ผ่าน layer สี่ชั้น
ครับ <laughs>
อย่างไรก็ตามเนี่ย มีแหล่งข่าว ซึ่งเป็นบริษัทประเมิน มูลค่าอสังหาริมทรัพย์อีกหนึ่งราย
ครับ
ที่ขณะนี้เนี่ยหลายฝ่ายก็ใช้เป็นข้อมูลในการเปรียบเทียบ คือต้องบอกว่าเจ้านี้เขาไม่ได้ถูกว่าจ้างให้ไปเป็นผู้ประเมิน
อ่าใช่
ในการทำธุรกรรมแต่
ครับ
ในบางช่วงบางจังหวะ
อือฮึ
เคยมีโอกาสที่ได้เข้าไปประเมิน
อือฮึ อ่า
มูลค่าของโครงการนี้แต่ไม่ใช่ในดีลของประกันสังคม
อ่า
เป็นในส่วนของดีลอื่น
ครับ
เขาประเมินมูลค่าอาคาร Skyy9 เนี่ยไว้เพียงประมาณสัก สามพัน ล้านบาท
โอ้
มันเลยกลายมาเป็นประเด็นปัญหาและเกิดการตั้งคำถาม
ครับ
ว่าเอ้าไอ้ที่ประกันสังคมซื้อไปเนี่ย
อือฮึ อืม
หกพันเก้าร้อย ล้านเนี่ย
ครับ
มันคุ้มค่าหรือเปล่ามันสูงเกินมูลค่าจริงหรือไม่
อืม
แล้วถ้าไปดูสภาพความเป็นไปของอาคาร
อืม
Skyy9 ปัจจุบัน
ครับ
เคยไปไหม
ผม
เคยผ่านไหม
ผ่านๆเคยผ่านๆแต่ไม่ได้เข้าไปข้างใน
คือสภาพเนี่ยมันดู
เออ อ่าฮะ
ค่อนข้างจะร้างนะ
เออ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 
คืออัตราเช่าเนี่ย
ครับ โอ้โห
มันน้อยมากๆ
ใช่
อยู่ที่เพียงประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
อ่าใช่
งั้นคำถามคืออย่าง Income Approach เนี่ย
อือฮึ อือฮึ
ที่ เจ็ดพันสี่ร้อย ล้านบาทเศษๆ
อือฮึ
ของ ซี พี เอ็ม Capital
ครับ
กับ Income Approach ของ เอ็ดมันไต
อือฮึ
ที่ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ ล้านบาทเนี่ย
อือฮึ
มันเป็นจริงตามนั้นหรือเปล่า
เอ่อถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นกันโลกสวยไปหรือเปล่า
ฉะนั้นวันนี้เนี่ยประกันสังคมเขาก็คงจะยืนอยู่บนหลักการที่ว่า
ครับ อ่าฮะ
ดำเนินการทุกอย่างไปเนี่ย
อ่า
ก็เป็นไปตามหลักวิธี
อ่าหลักวิธี
ที่เหมาะสม
อ่าอ่าครับ
นะฮะก็มีการเอาผู้ประเมินที่ได้รับการรับรองจากกลต.ด้วย
อืม ครับ
นะฮะมาเป็นผู้ประเมินแล้วก็ยึดโยงตามนั้น
อือฮึ อืม
ลงทุนตามนั้น
ต้องตามนั้นเออ
อ่าแต่ก็
ครับ
คงต้องตั้งคำถามว่าประกันสังคม
อ่าฮะ อ่าฮะ
บ้องแบ๊วขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> เออและที่สำคัญคือ
บ้องแบ๊วขนาดนั้นจริงๆหรือ
เออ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 และที่สำคัญคุณว่าฮะ คือการไปซื้อในครั้งเนี้ยโอเค ไปซื้อนิติบุคคลนะไปซื้อบริษัทไปซื้อหุ้นนะ
อืม
ถ้าไปซื้อบริษัทเนี่ยอย่างที่เรารายงานตั้งแต่ต้นน่ะมันรวมหนี้ไปด้วยไง
อืม
มันเลยเป็นที่มาของ หกพันเก้าร้อย เนี่ยเพราะ หกพันเก้าร้อย มันรวมหนี้ใช่ไหม นะฮะเพราะอย่าลืมนะฮะ ถ้าพามเอ่อพามเซเว่นเนี่ย สองพัน ล้านพามนายเรียลเอสเตท หนึ่งพันแปดร้อย ล้านเนี่ยแค่สองบริษัทนี่ก็ สามพันแปดร้อย แล้วนะ
อืม
เกือบเกือบ สี่พัน ล้านแล้วนะนี่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่คุณราพูดถึงนะถ้าสมมตินะยึดโยงเอา สามพัน ล้านบาทของผู้ประเมินรายหนึ่งเนี่ยหรือว่า asset มันคือแค่ สามพัน แล้วไปบวกหนี้หรือเปล่า
อืม
มันถึงกลายเป็น หกพันเก้าร้อย เจ็ดพัน ได้หรือเปล่านะ
คือจะคิดอย่างนั้นเนี่ยมันก็
มันได้ไหมได้ไหม
คือมันย้อนแย้งกับหลักการ
อืมย้อนแยก
ทางการเงิน
อ๋อย้อนแยกหลักการ
คือถ้าบอกว่าตัว asset
ครับ
ตัว asset นะ
อ่าฮะ
มีมูลค่า เจ็ดพัน ล้านสมมติ
ครับ
แต่ไอ้บริษัทเจ้าของ
อือฮึ
asset เนี่ย มีหนี้
อือฮึ
อยู่ สองพัน ล้าน
ครับ
มันก็ต้องมี discount สิครับ ถ้ากรณีจะไปซื้อตัวนิติบุคคลอ่ะ
นั่นน่ะสิมันต้องดีใช่ป่ะดีเขาเนี่ย
มันไม่ใช่บวกรวมเข้าไป
อ่าอ่าเออเออใช่
ถูกไหม
เออ เอออย่างน้อยก็บวกเอาเอา discount ตรงนี้ออกไปไหม ถูกป่ะ
มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะย้อนแย้ง
เออเออเออใช่
ถูกไหมเพราะว่าถ้าบอกว่าคิดแบบบวกลบคูณหารในเรื่องของหนี้สินที่มันติดสอยห้อยพ่วงเนี่ย
ครับ
กรณีมีหนี้สินมันก็ต้องถูกหักออก
อืม
จากมูลค่าซื้อขายไหม
นั่นน่ะสิเออ
เพราะผู้ซื้อเขาก็ต้องมาแบกรับหนี้
อาใช่ใช่
ถ้าจะบอกมีหนี้อยู่
<chuckles>
สองพัน อ่าตึกเอง
ครับ
เจ็ดพัน งั้นค่าก็ซื้อเอง
อืม
ห้าพัน
อาๆมันควรจะเป็นอย่างนั้นเปล่าหลักการถูกเปล่า <chuckles>
ผมว่าผู้ที่ตอบคำถามได้ดี
อือฮึ
มากๆอีกปาร์ตี้หนึ่งนะสำหรับเรื่องนี้
อือฮึ
นั่นคือบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน เอ็ม เอฟ ซี
อืม
ใน story เนี่ยมันมี เอ็ม เอฟ ซี และมี เค แทม
ครับ
แต่เดี๋ยวจะแจกแจงว่าทำไมเรื่องนี้มันน่าถาม เอ็ม เอฟ ซี
ครับ
หรือพูดใหม่ต้องบอกว่า เอ็ม เอฟ ซี น่าจะตอบคำถามเรื่องนี้ได้ดีเพราะ
อือฮึ
เอ็ม เอฟ ซี เนี่ยถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการกอง Trust
อ๋อ
ที่ชื่ออะไร Prime Asset นี่ใช่ไหม
อาใช่ครับ
ประกันสังคมเขาตั้ง เอ็ม เอฟ ซี ขึ้นมา
อือฮึ
แต่ต้องบอกว่าเป็น เอ็ม เอฟ ซี ในยุคที่ยังมีคันที่กรุ๊ปเนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะ
อา
ไม่ได้บอกว่าคันที่กรุ๊ปเข้ามาแทรกแซงการดำเนินการของ
อือฮึ
เอ็ม เอฟ ซี หรืออย่างไร
ครับ
แค่เล่าสู่กันฟังว่า
อือฮึ
ในช่วงที่ทำธุรกรรมเนี่ยมันก็คือประมาณปี
ครับ
หกห้า
ครับ
วันนั้นเนี่ยคันที่กรุ๊ปยังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ใน เอ็ม เอฟ ซี
อาใช่
ฉะนั้นในฐานะของผู้จัดการกอง Trust
อือฮึ
ก็น่าจะตอบคำถามเรื่องนี้ได้ดีว่าอันดับแรกก่อน
อือฮึ
ทำไมไม่ไปซื้อตรงที่ตัว Asset เลย
อาๆๆ
ทำไมต้องไปผ่าน สอง ชั้น สาม ชั้น
อือฮึ
นะฮะผ่าน Prime เซเว่น ผ่าน Prime ไนน์ Real Estate
อือฮึ
ก่อนจะไปถึง Skyy ไนน์
อา
แล้วไปเอาหนี้ขึ้นมาทำไม
เออๆๆนั่นน่ะสิ
คำถามที่สอง
ครับ
เอาหนี้ขึ้นมาด้วยทำไมมันไม่หักออกจากมูลค่าของสินทรัพย์ก็คือตัวตึก
อืม
ที่เอาล่ะมันก็เป็นตัวเลขที่ผู้ประเมินที่ได้รับการรับรองจากกลต.เป็นผู้ประเมิน
ครับ
นะแต่มันก็ยังมีคำถามแหละว่าเองประเมินสูงไปหรือเปล่า
<chuckles> เออ
แล้วจะบอกให้ว่า
ครับ
ซี อาร์ เอ็ม ไม่ใช่ ซี พี เอ็ม Capital เนี้ย
อือฮึ
รวมถึงเอ็ดมันไตด้วยเนี่ย
อือฮึ
เคยมีประเด็นนะในเรื่องของการประเมินมูลค่ากิจการ
อืม
ซึ่งขณะนี้ยังไม่จำเป็นแต่เราอาจจะมีการเปิดเผยในเรื่องนี้
อืม อือฮึอือฮึ
เคยมีประวัตินะ
<chuckles> เคยมีประวัติ
เกี่ยวกับการประเมินเนี่ยว่าเฮ้ยประเมินสูงไปหลายเท่าตัวเนี่ย
อา
เอ่อมันมีเหตุผลอะไรมา support
อืม
มันมีความเหมาะสมความถูกต้องอย่างไรหรือเปล่า
เออ
ลองไปทำ research ดูก็ได้ ซี พี เอ็ม Capital กับ เอ็ดมันไต
อือฮึอืม
สองชื่อนี้ไม่ธรรมดา
ครับ
เอาล่ะก็แม้ว่าจะยึดโยงตามตัวเลขที่เขาประเมินมาแต่ทำไมตอนไปทำธุรกรรมซื้อ เอ็มเอฟ
อืม
ซี ถึงไม่หักหนี้สินที่มันติดสอยห้อยพ่วงมาด้วย
อืมๆๆๆเออ
ไปซื้อแบบรวบหนี้มาอย่างนี้อ้าว
อาโอ้โฮ
มันก็กลายเป็นเบิ้ลสองกันเลย
อาอ่า
ซื้อตึกกระแพง
ซื้อตึกก็แพงเจอหนี้ก็มี
ต้องแบกหนี้มาอีก
แบกหนี้มาอีกเออ เฮ้อ
กลับมาที่บรรดาตัวละครที่เกี่ยวข้องนอกเหนือจาก
ครับ อือฮึ
เอ็ม เอฟ ซี ก็มีบริษัท หลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยหรือว่า เค แทม
อือฮึ
แต่ เค แทม แม้นว่าเป็นบลจ.
ครับ
แต่ไม่ใช่ผู้บริหารกอง trust
อ่าใช่
เป็นแต่เพียงผู้ดูแลผลประโยชน์
อ่า
นะที่เรียกกันว่า trustee
อ่าใช่ใช่
เท่านั้นนะ
ครับ
ทางกฎหมายมันต้องมี
อือฮึอ่าต้องมี
อีกหนึ่งตัวละครสำคัญ
ครับ
โจนสแลงลาไซ
อือฮึ
หรือเจ แอล แอล
ครับ
ก็เป็นนายหน้าอสังหาชื่อดังระดับโลก
อือฮึ
ให้บริการดูแลตึกเป็นผู้จัดการตึก
อ่า
นะ ขณะเดียวกันเนี่ยมีอีกหนึ่ง ตัวละครที่ก็ถือว่า น่าสนใจ
ครับ
นั่นก็คือกองทุน หรือเป็นกองรีดนะ
อือฮึ
ที่ชื่อว่า Unline REIT
Unline Lead อา
Unline REIT เนี่ยปัจจุบันเขาก็เป็น
ครับ
ผู้ดูแลโครงการ
โอ้โฮ
ซี ดี ซี
ครับ
เอ่อ Crystal Park
อือฮึ
ย่านเลียบทางด่วนอาจณรงค์รามอินทราเคยไปไหม
อาๆ ครับ อาเคยไปเคยไป Crystal Park
ก็อยู่ไม่ไกลตรงเนี้ย
อาๆใช่
เลียบทางด่วนช่วงระหว่างถนนลาดพร้าวกับเกษตรนวมินทร์
ครับ อืมๆ
ตรงข้ามหรือเยื้องๆกับเซ็นทรัล อีสต์วิลล์
อาๆใช่ครับ
นะ เอ่อมี Ally REIT เข้ามาเกี่ยวข้องในฐานะของผู้ดูแลโครงการ
อืม
เออ
ครับ <chuckles>
มันมีคำถามแหละ
ครับ
แต่ฝั่งของประกันสังคมก็คงจะมีการชี้แจง แต่ก็ต้องจับตามองว่าเขาจะออกจากประเด็นปัญหาตรงนี้ในท่าไหน
อืมๆๆๆๆในท่าไหนนะโอ้โฮ
คือถ้าดูจากองค์ประกอบ
โอ้โฮ
ทั้งหลายแหล่แล้วเนี่ย
ครับ
ก็ถือว่ามันก็มีการดำเนินการครบถ้วนนะ
อือฮึ
ก็คือมีการจัดตั้งกอง trust
อา
นะฮะ มีการแต่งตั้งผู้จัดการกอง trust
ครับ
มี trustee
อือฮึ
นะ มีผู้ดูแลในส่วนต่างๆ มีนายหน้า
อือฮึ
แล้วก็มีการว่าจ้างผู้ประเมิน
ครับ
มูลค่าสินทรัพย์ที่จะไปลงทุน
อืม
มันก็ครบแหละ แต่คำถามคือมันประเมินด้วยวิธีที่เหมาะสม
อือฮึ อืม
ถูกต้องหรือไม่
อาเออนะครับ
มันจะเข้าข่ายว่าไปทำให้ประกันสังคมได้รับความเสียหายหรือเปล่า
อืมอาเออ
อันนี้มันคือประเด็นหลัก
ครับ ใช่
นะฮะที่จะต้องมา
ครับ
ดูว่าจะมีการดำเนินการอย่างไรในช่วงหลังจากนี้นะย้ำอีกสักครั้ง
อืม ครับ
การดำเนินการ ดูแล้วมันก็ครบถ้วนกระบวนความ
อือฮึ ใช่
อาจจะล้นอาจจะเกินไปหน่อยๆด้วยไอ้ตรงที่ไปต้องไปซ้อนหลายชั้น
อาเออ อา
อย่างไอ้ Prime เซเว่น Prime ไนน์
ครับ
แล้วจะว่าไป Prime เซเว่น กับ Prime ไนน์ นี่บริษัทใครเนี่ย
ก็บริษัทของตัวของ Cash Capital ไง
Cash Capital
อ่าเจ้าของเดิมไง
และ Cash Capital นี่บริษัทใครล่ะ
ก็ยังเป็นปริศนาอยู่ว่าก่อนหน้าเนี้ยใครเป็นเจ้าของ
ยังมันเป็นปริศนาในแบบที่ยังไม่สามารถเปิดเผยอย่างเป็นทางการได้
ครับ อาๆใช่ๆ
นะ
ครับ
เอ่อแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยมันก็เป็นที่รู้กันว่า
<chuckles> ครับ อะฮะ
Cash Capital เป็นของใคร
อา เออๆ <chuckles> เป็นของใคร
เป็นของคนที่เคยมี background
อือฮึ
ด้านวิชาชีพทางการเงินหรือเปล่า
อืม <laughs>
เขาเคยเป็นพนักงานนะ
อา
ในสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ระดับโลกแห่งหนึ่ง
อืม
ที่มีสาขาอยู่ในประเทศไทย
<laughs> เออ โอ้โห
ตัวย่อ
อ่าฮะ
มอม้า
อืมอ่า
ฉะนั้นจึงไม่แปลกใจว่าไอการคิดอ่านเรื่อง
ครับ
structure ทางการเงินเนี่ยมันถึงเฉียบแหลม
อืม อืม <chuckles>
ได้ถึงขนาดนี้ ก็น่าสนใจ
ครับ
ถ้าตามรายงานข่าวที่ออกมากันนั้นเนี่ยก็ระบุว่า Cash Capital นั้น
อือหือ
เอ่อเป็นของลูกชาย รัฐมนตรี
อือหือ
สอเสือ
อ่า <chuckles> ลูกชายลูกชายลูกชาย <chuckles>
อยากจะรอดู
ครับ
รอชมจริงๆงานนี้เครื่องจักรสีส้มเขาจะขุดอะไรออกมาอีก
อืมอืมเออ เออเออ
ผู้ประกันตนทั้งหลาย
ครับ
ฟังให้ดีฟังทางนี้
อ่าฮะ
มันเป็นหน้าที่ของเหล่าท่านทุกคนแล้วแหละ
ครับ ครับ
ที่จะต้องไป กดดัน
อืม
เอาข้อเท็จจริง
อืม
จากสำนักงานประกันสังคมมาให้จงได้
อืม อ่านะฮะและที่สำคัญนะการลงทุนในครั้งนี้ถ้าดูจากงบปีหกหกผลตอบแทนดูสิฮะ
อืม
มีกำไร แปดแสน บาท
อืม
สำหรับ พรามเซเว่น
แปดแสนบาท
แปดแสน บาทในปีหกหกนะ กำไรนะ แปดแสน บาท
พระเจ้าช่วย
หนี้ สองพัน ล้านกำไร แปดแสน แล้วก็พรามนายเรียลเอสเตทหนี้ หนึ่งพันแปดร้อย ขาดทุน สองร้อยเจ็ดสิบแปด ล้าน อันนี้ในแง่ของผลตอบแทนดูสิ <chuckles>
ก็เลยต้องกลับมาย้ำที่คำถามเดิมว่าเฮ้ยกอง
เออ ครับ
trust นี่มันไปลงทุนตรงที่ Skyy9 เลยไม่ได้เหรอถ้าอยากได้จริงๆนะ
เออ อ่าใช่ใช่
ถ้าอยากได้ตึกนี้จริงๆนะ
เออเออ
ซึ่งมันก็น่าแปลกใจอีกว่าทำไมต้องเป็นตึกนี้
เออเออ
ไอ้ตึกเนี้ยมันผ่านสมรภูมิมาโชกโชนแล้วนะ
โอ้โห โหตั้งแต่ปีวิกฤตปีสี่สิบน่ะ
คือเจ้าของเดิมมันเจ๊งตั้งแต่ปีสี่สิบ
อ่าเจ๊งแล้วก็เนี่ยก็เป็นเป็นที่มาของเข้าไปสู่ใน บี เอ เอ็ม ไง บริหารสินทรัพย์ <chuckles>
ถ้าให้เท้าความกันเนี่ย
เออ
เจ้าของเดิม
อือฮึ
เขามีความเชื่อมโยงนะ
อ่าฮะอ่าเชื่อมโยงเยอะว่ะเชื่อมโยง
มีความเชื่อมโยง
ครับ
ในลักษณะของการเป็นดอง
อ๋อเป็นดอง
เป็นดอง กับปลัดแป๋งคุณสมใจนึกเองตระกูล
อ๋อเป็นดองนะเป็นดองเออเออเป็นดองเออเป็นดอง
เป็นดองเป็นดองอันนี้เจ้าของเดิม
อ่าเจ้าของเดิม
อ่าเขาก็เจ๊งไปตอนปีสี่สิบไม่ว่ากันเพราะปีนั้นเนี่ย
โอ้โหนะฮะ
มันเจ๊งกันทั่วหน้า
อ่าใช่
เจ๊งกันทั้งประเทศ
โอ้โห
นะ
โอ้โห
เอ่อฉะนั้นแค่จะบอกว่าอาคาร Skyy9
อือหือ
ซึ่งเดิมเนี่ยมันชื่ออะไรนะ
เอ่อจะเป็น C
ไอ อี ซี อะไรเนี่ยป่ะ
อ่าจากเอ่อ ไอ อี ซี ก่อน แล้วก็จากนั้นมาเป็น ซี เอ เอส Center
อ๋อ
อ่ามันมีสองสองชื่อกว่าจะถึง
อ๋อ
Skyy9 ตัวเนี้ย
ก็คือ ซี เอ เอส Center เนี่ยก็คือ Cash Center
อืม อ่าอ่า Cash Center
มันก็คงจะเปลี่ยนชื่อตอนที่ Cash Capital เนี่ยเข้าไปซื้อมา
อืม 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 อ่าใช่ใช่
แล้วซื้อมาเนี่ยก็ซื้อมาจาก
อืม
บริษัทบริหารสินทรัพย์
อ่า <laughs> จากแบมจากแบม
แห่งหนึ่ง
อ่า
จากแบม
อ่าจากแบมอ่าจากแบมอันนี้อันนี้ชัดเจนนะ
จากแบมมาเปิดเผยไปอ่ะ ซื้อจากแบม
อ่าใช่
นะซื้อไปพันล้าน
พันล้านเองนะพันล้านเองนะ
ซื้อซากตึกไปพันล้าน
อ่าอ่าอ่า
และ Cash Capital ก็เอาไปปัดฝุ่น
อ่า อ่า
เอามารีโนเวท
ใช่
นะฮะสร้างมูลค่าแล้วก็ขายต่อแต่ขายได้ราคาดีนะ
อืม
ซื้อมาพันล้าน
เออ
ทำไปอีกไม่รู้เท่าไหร่ก็น่าจะทำไปประมาณสัก สองพัน
อืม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 
แต่ขายได้ตั้ง เจ็ดพัน เลยนะ
อืมจากพันล้านเป็นเจ็ดพันโอ้โห
ไม่ธรรมดา
เออ
ก็แปลกดี ระดับประกันสังคมอยากจะได้ตึกทั้งทีไปหาแถวสาทรแถวสีลม
อืม อืม เออโอ้โห
สุขุมวิท
เออ
มันน่าจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าไหม
เออเออ
คือถ้าจะจ่ายพรีเมียมสูงขนาดนี้ด้วยวิธี
อืม
income approach
<laughs> เออ
ประเมินมูลค่ากิจการด้วยวิธีรายได้
ด้วย อ่า
income approach เนี่ย
ครับ
น้องว่าพี่ไป
อือฮะ
ซื้อตึกแถวสุขุมวิท
<laughs>
นะจะทองหล่อเอกมัย
เออ เออ
พร้อมพงษ์อโศกนานา
ครับ อ่า
น้องว่าพี่น่าจะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่านี้นะ
เออ
ถ้าพี่จะซื้อพรีเมียมขนาดเนี้ย
อ่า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 ใช่และที่สำคัญนะคนที่ไปเช่านะ ดูสิไม่ได้ติดถนนพระรามเก้านะ ไม่เออถูกครับได้ติดรัชดา
แต่เขาชื่อสกายนายนะ
เออเออชื่อ Skyy9
เขาชื่อ Skyy9 แต่เขาไม่ใช่ถนนพระรามเก้านะ
อ่า เออไม่ใช่ถนนพระรามเก้าแล้วไม่ใช่ถนน รัชดาด้วยไม่ติดด้วย ลงจากรถไฟฟ้าต้องนั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปอีกนะ
หรือออกจากตึกจะไปขึ้นรถไฟฟ้าก็ต้องเดินหรือไม่ก็ต้องใช้วินมอเตอร์ไซค์อีก
อืม ใช่ใช่ <laughs>
คือมันไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นนะ
เออไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นไงเออ
แต่ดูสิ ตัวตึกนี้ชื่อ Skyy9 คืออยากจะบ่งบอกอะไรอะ
อืม อืมอ่า
อยากจะบ่งบอกว่าข้าเป็นพระรามเก้า
เออ
แล้วดูถนนด้านหน้าสิ
เออมันไม่ใช่นะไม่ใช่พระรามเก้านะ
สองเลน
เออสองเลน
เพราะมันมีสะพานในที่ข้ามแยกรัชดาพระรามเก้าอยู่
อ่าอ่าใช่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 
ถูกไหมฮะ
นะฮะเออ
เออ น้องว่าพี่ไปซื้อ แถวสุขุมวิทสาทรสีลม
อืม
ดีกว่าไหม
อืมนั่นน่ะสิใหม่ๆกว่านี้ก็มีนะเยอะแยะนะ
หรือเอาจริงๆมาแถวรัชดาออฟฟิศเราเนี่ย
<chuckles> เออก็มีหลายตึกนะ
แล้วอาจจะไม่ต้องจ่ายพรีเมียมสูงขนาดนั้นนะ
<chuckles> เออเออ เออนะครับ
แต่ดูสิฮะมันชื่อ Skyy9 เพราะมันอยากจะบอกว่ามันเป็นพระรามเก้า
เออ อืมอืมอืมนะ
ไอ้บริษัทนิติบุคคลที่เป็นเจ้าของตึก
ครับ
Prime ไนน์
อืม
มันก็ย้ำคำว่านายอีก
เออเออ
เพื่อจะบอกว่ามันเป็นพระรามเก้า
เออใช่นะครับ
ประกันสังคมก็บ้องแบ้วดีเหลือเกิน
อือฮึครับ
ก็ไปเชื่อว่ามันเป็นพระรามเก้า
เออ
แล้วก็ไปซื้อ
ใช่
ด้วยพรีเมียมที่มันงอกมาถึง สี่พัน ล้าน
เออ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 
แต่กำไรไอ้บริษัท นี่เท่าไหร่นะ แปดแสน
แปดแสนบาทปีหกหกที่ผ่านมา เออพระเจ้าช่วยกล้วยแขก
อืม ก็
อือฮึ
อย่างนั้นนะฮะ
<laughs> ครับ
ผมว่าหลายคนก่อนหน้านี้เขาก็มีความรู้สึกเห็นใจประกันสังคมนะ
อืม
ว่าไอ้เงินใหม่ที่เข้ามาเนี่ย มันไม่มากเท่ากับเงินเก่าที่ต้องทยอย
อืม
เอาไป ชดเชยให้กับ
ครับ
พวกบรรดาผู้ประกันตนที่เขาก็เริ่มเกษียณ
อืม
หรือต้องใช้บริการรักษาพยาบาลอะไร คือหลายคนก็เห็นใจ
ครับ
เพราะไอ้เงินนำส่งต่อเดือนเอาจริงๆมันก็ไม่ได้เยอะหรอก
อ่า อืม
แล้วก็ผู้นำส่งในระบบเนี่ยมันน้อย
อืมอืมอืมอ่าใช่น้อย
ใช่ไหมฮะ
ครับ
มาดูการลงทุนแบบนี้ผมว่าคนที่เคยเห็นใจเขาก็น่าจะไม่รู้สึกอย่างนั้นอีกต่อไปแล้วนะ
อืม เออนะครับ
ก็คงจะต้องไล่บทขยี้กันนะฮะ
ครับ
สำหรับผู้ประกันตนเรื่องนี้มันเป็นผลประโยชน์ของท่าน
อืม
ล้วนๆเลย
<chuckles>